เล่นไปรอบนั้นมีแต่คนถามหา rune กับ item ครับ แต่ว่าผมไม่บอก ชวนเล่นกับยีน่า ถ้าเขาไม่อยู่เราก็ได้เวลาตุ๋ยบ้าน ยีน่าเขาดักนาคอสครับ แล้วผมสไลด์เข้าไปปาดตี 2-3 ทีร่วงไปเลย ตรงกลางพี่เอนโซคิดว่าตัวเองโหด เจอผมตบกระบาลไป 2-3 ทีร่วง แอนเนตที่ว่าโกงเจอ ulti เราหน่อยไหม กันซีซีครับน้อง แล้วก็ตามมาหวดเอนโซต่อ แต่ skill ผมหมดครับเลยไม่กล้าสู้ฮายานาคอสที่ดักอยู่ผมก็สไลด์เข้าไปเปิดให้ โฟกัสไปที่ตัวขาตายครับ ตัวนั้นก็คือลูเมีย แต่ลิเลียเขาปล่อยให้ผมนะเนี่ยช็อตนี้ ผมกะจะเก็บเอนโซแต่ว่าเอนเนตผลักผมออกไปครับ ผมก็กด ulti เข้าไปสไลด์ตีเอนโซมาหนึ่งตัว อาจจะเคาะเอนเนตต่อแต่ว่าเขา flicker หนีไปก่อน เคาะป้อมเสร็จสไลด์เข้าพุ่มเจอแอนเนตพอดีแบบนี้ไล่ตียาวๆแต่ว่ามันตามไม่ทันจริงๆอ่ะขอโทษทีเพื่อน อย่าปล่อยให้ป้อมเลือดน้อยครับ ถ้าฝั่งข้ามมีปลาไหลแบบนี้ผมก็ไล่เคาะฟรีตี dark เสร็จก็ไปเหล่าป้อมต่อครับ ตรงกลางมี creep มาให้ดูดเลือดพอดีแบบนี้ก็ตีกันยาวๆ พอได้กลางเสร็จแบบนี้ก็ต้องล่างต่อครับแอนเนตพยายามที่จะกันผมก็หวดยาวๆไม่สนใจหรอก แต่ creep มันยังไม่เข้าป้อมครับผมก็เลยสไลด์ออกมาก่อน หวดป้อมบ่อยจนเบื่อแล้วขอหวดคนบ้างที2ทีบอกเลยว่ามีศพตีพี่เยน่าจนเสียเกาะเกิดไปครับเขาเกิดขึ้นมาแล้วสลับเคียวผมก็หวดยาวๆแบบนี้เสียเคียวแต่ว่าเขาไปตายให้วอลเล็ตเสียดายอ่ะจะได้เท่อยู่แล้ว